ได้หลายแล้วค่ะ เต็มกระตาแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้อเล็กซ์เจย Swedish-Thai ออกมาข้างนอกบ้านอีกแล้วค่ะมื้อนี้มากินกาแฟกับคุณยายฝรั่งวัชพืช พวกหญ้าพวกหยังที่สามารถกินได้เกิดขึ้นหลายเลยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่เจยมาเก็บก็คือตำแย่ตำแย่ตำแย่ เก็บไปเต็มตะกร้านี่ไปลวกก็สิยุบเบิดแล้วนี่พี่น้อง Det här också jag har kollat på, nä- på många på nätet att det kan äta.
Ja, man var försiktig med sånt där.
นี่ค่ะพี่น้องยอดกำลังอวงงามๆค่ะ บ่อึดบ่อยากเลยค่ะ บ้านคุณยาย บ้านสวนคุณยายตำแย่ สารพัดวัชพืชค่ะที่สามารถกินได้มานะกอเดียวก็ได้หลายค่ะยอดมีแต่ยอดงามๆ ค่ะ คลิปนี้มื้อนี้เจ้ยขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามเจ้ยมาเบิดมื้อเลยค่ะมื้อนี้ ที่ตามเจ้ยมาบ้านสวนคุณยายเนาะค่ะ คุณยายก็ใจดีค่ะ เลี้ยงอาหารเจ้ย เลี้ยงกาแฟเที่ยง เลี้ยงกาแฟบ่าย ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ